มาออกแล้ว ขณะนี้ เยเวล่าเป็นตัวนำคู่กับสายลุง ไปสี่สายลุงผ่านเข้ามาเป็นตัวนำเยเวล่าเป็นตัวที่สองคาสโนวาที่สามถัดไปเป็นซิลิอุด ที่โค้งไปสามขณะนี้สายลุงยังเป็นตัวนำเยเวล่าเป็นตัวที่สองซิลิอุดที่สาม ถัดไปเป็นหนุ่มเศรษฐี ที่โค้งไปสิบจอกทางตรงขณะนี้ สายลุงยังเป็นตัวนำศิรุตเป็นตัวที่สองหนุ่มเศรษฐีเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเยเบลา ขณะนี้สายลุงยังเป็นตัวนำศิรุตเป็นตัวที่สองหนุ่มเศรษฐีที่สามขณะนี้ศิรุตยังเป็นตัวนำคู่กับหนุ่มเศรษฐี ศิรุตยังเป็นตัวนำคู่กับหนุ่มเศรษฐี ศิริวุฒิหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์วินาที หนุ่มเศรษฐีหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งวินาที สายรุ้งหมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดสามศูนย์วินาที